สวัสดีครับเด็กๆ มาพบกับคุณครูปองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ช่อง ครูปองสอนคณิตนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่อง การบวก การลบเศษส่วน นะครับ การบวกและการลบเศษส่วนนะครับ เราจะสังเกตว่าจะมีสองกรณีด้วยกันนะครับ เด็กๆนะครับ กรณีแรกนะครับ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากัน นะครับ ตัวส่วนเท่ากันยังไงอ่านดูตัวอย่างเช่น เศษห้าส่วนเก้าบวกเศษสามส่วนเก้าอ่านักเรียนจะเห็นว่า จะเห็นว่าอะไรครับ ตัวส่วนเท่ากันก็คือตัวส่วนเป็นเก้าตัวส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นเก้ากรณีนี้เรียกว่าตัวส่วนเท่ากันนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งตัวส่วนไม่เท่ากัน นะครับ ไม่เท่ากันยังไงอ่ามาดูเศษสี่ส่วนเจ็ดลบด้วยเศษสองส่วนเก้านักเรียนจะเห็นว่า ตัวส่วนตัวแรกคือเจ็ดตัวส่วนตัวที่สองคือเก้าอ่าแบบนี้เรียกว่ากรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่านักเรียนครับ มาดูกรณีแรกก่อนนะครับ กรณีที่ ตัวส่วนเท่ากัน นะครับ นิยามบอกว่า ถ้าตัวส่วนเท่ากันให้นำเศษ มาบวกหรือมาลบกับเศษ ก็คือเอาตัวเศษมาบวกมาลบกัน แต่ตัวส่วนทำไมครับ คงเดิมไว้เป็นยังไงตัวส่วนก็เป็นแบบนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นโจทย์ข้อนี้นะครับ เศษสี่ส่วนสิบห้าบวกด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบห้านักเรียนจะสังเกตว่าตัวส่วนทำไมครับ ตัวส่วนเท่ากันก็คือตัวกรณีที่มีตัวส่วนเท่ากันนะครับ กรณีนี้เราก็เอาตัวทำไมครับ เอาตัวที่เป็นตัวเศษที่อยู่ข้างบนเนี่ยมาทำไมกันเลย มาบวกกันนะครับ ส่วนตัวส่วนคงเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น จากเศษสี่ส่วน สิบห้านะครับ บวกด้วยเศษหนึ่งส่วน สิบห้าแบบนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เราก็เอาตัวเศษก็คือ สี่บวกกับหนึ่ง นะครับ ส่วนด้วยสิบห้าอ่านักเรียนเอามาตัวเดียวพอนะครับ เพราะว่าตัวส่วนเราเท่ากันแล้ว นะครับ ก็จะได้ สี่บวกหนึ่งเป็น ห้าส่วนสิบห้าครับเด็กๆอ่าถ้าห้าส่วนสิบห้าเราก็ทำไมครับ ทำให้เป็นรูปแบบอย่างง่ายก็คือเศษส่วนอย่างต่ำไปหาตัวที่ หาร นะครับ แล้วลงตัวทั้งตัวเศษและตัวส่วนอ่าแม่อะไรครับ แม่ห้าครับห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสามเป็น สิบห้าเพราะฉะนั้น คำตอบของเราคืออะไรครับ คือเศษหนึ่งส่วนสามอ่าเด็กๆครับ กรณีแบบนี้นะครับ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนำเศษนะครับ กับเศษมาบวกหรือมาลบกัน ตัวส่วนคงเดิมแล้วก็ทำให้เป็นในรูปแบบอย่างง่าย อันนี้กรณีที่หนึ่งนะครับอ่าไปดูนะครับ กรณีที่สอง กรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะทำยังไงครับ ตัวส่วนไม่เท่ากัน ห้ามนะครับ ห้ามเอามาบวกเอามาลบกันเลยนะครับ จะต้องทำนะครับทำอะไร จะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับ โดยเราจะใช้วิธีการอะไรครับ เรื่องของคลอนอมานะมามาใช้ซึ่งเราเรียนแล้วนะครับ โดยอาจทำให้เท่ากับคลอนอของตัวส่วน แล้วจึงมาอะไรครับ มาหาผลบวกหรือหาผลลบ สรุปก็คือถ้าตัวส่วนไม่เท่ากัน จะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยอาจใช้วิธีหาคลอนอของตัวส่วนก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเด็กๆนะครับอ่ะตัวอย่างที่หนึ่งเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสิบสองอ่ะนักเรียนจะสังเกตอะไรครับ จะสังเกตว่าตัวส่วนคือเก้ากับตัวส่วนอีกตัวหนึ่งคือสิบสองกรณีนี้ทำไมครับ ตัวส่วนไม่เท่ากันจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ โดยการอะไรครับ หาคอรนออ่าเด็กๆครับ หาคอรนอของตัวส่วนก็คืออะไรครับ คอรนอของเก้าและสิบสองนะครับ เราต้องหาคอรนอของตัวส่วนคือเก้าและสิบสองเอาไปหาคอรนอเลย ใช้วิธีการหารสั้นก็คือเก้ากับสิบสองแบบนี้ ใช้แม่อะไรครับเด็กๆ แม่สามครับ สาม สาม เก้า สาม สี่ เป็นสิบสองหมดแล้ว หมดแล้วเพราะนั้นคอรนอคอรนอก็คือเท่าไหร่ครับอ่าเขียนเท่ากับก็ได้ เป็นรูปตัว L คอรนอเป็นรูปตัว L ก็คือสามคูณสามแล้วก็คูณด้วยสี่นะครับ เพราะนั้นคอรนอคืออ่ะตัวนี้เป็นสาม สามเป็นเก้า เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหกนะครับ เพราะฉะนั้นคอรนอของเก้าและสิบสองคือ คือเท่าไหร่ครับ คือสามสิบหกครับ เราจะต้องทำตัวส่วนทั้งสองตัวเนี่ยให้มีค่าเท่ากับสามสิบหกนะครับ อ่า จัดการเลย เพราะฉะนั้นจากเศษสี่ส่วนเก้าบวกกับเศษห้าส่วนสิบสองอ่า เราจะทำตัวเก้านี้ให้เท่ากับสามสิบหกและสิบสองเท่ากับสามสิบหกเราก็ต้องหาตัวที่ไปคูณ แล้วจึงทำให้เก้าเป็นสามสิบหกทำให้สิบสองเป็นสามสิบหกอ่า ตัวแรกก็เศษสี่ส่วนเก้าคูณอะไรครับเก้าคูณสี่ครับ คูณข้างล่างแล้วต้องคูณข้างบนด้วยเดี๋ยวจะน้อยใจกันนะครับเสร็จแล้วก็บวกด้วย อะไรครับเศษห้าส่วนสิบสองอ่าสิบสองคูณอะไรเราได้สามสิบหกครับ อ่าเด็กๆสุคูณแม่สิบสอง สิบสอง สาม สามสิบหกคูณสามบนและคูณสามล่างด้วย นะครับเท่านี้เราก็จะได้ตัวส่วนที่มีค่าเท่ากับ สามสิบหก อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น สามสิบหกเหมือนกันสิบสอง สามเป็นสามสิบหกอ่ะข้างบนก็คูณปกติสี่ สี่เป็นสิบหก ห้าคูณสามเป็นสิบห้า อ่าพอส่วนเท่ากันแล้วก็ทำไมครับจับเศษบวกกันตัวส่วนคือสามสิบหกเอามาตัวเดียวนะครับก็เอาสิบหกบวกกับ สิบห้าอ่านะครับเด็กๆได้สามสิบหกอ่ะสิบหกบวกกับสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ หกบวกห้าได้หนึ่งทดหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองทดหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดส่วนสามสิบหกแล้วตอบยัง เป็นรูปแบบยังไงยังครับ เป็นแล้วครับ ทำไมถึงเป็นครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ มันเป็น จำนวน เฉพาะ อ่าถ้าเป็นจำนวนเฉพาะแล้วก็ไม่มีตัวไหนแล้วนอกจากหนึ่งกับตัวมันเองก็ตอบ เศษ สามสิบเอ็ดส่วนสามสิบหกอ่านี่คือกรณีที่ ตัวส่วนไม่เท่ากันอ่าเดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างอื่นๆนะครับ อ่านักเรียนครับ ตัวอย่างที่สองคือเศษสิบสาม ส่วนส่วนสิบลบเศษเก้าส่วนสิบสี่อ่ากรณีนี้เป็นตัวส่วนทำไมครับไม่เท่ากันอีกแล้วจะต้องหา คอ รอนอของตัวส่วนก็คือคอรนอของ ของอะไรครับ ของสิบ และ สิบสี่ครับเด็กๆต้องไปหามาก่อนอ่าเราไปหา คอนอของ สิบและ สิบสี่เราใช้แม่อะไรครับ ที่หารได้แม่ สองครับ สอง ห้า สิบ สอง เจ็ด สิบสี่มีอะไรไหมครับที่หารได้ลงตัวไม่มีแล้วเพราะฉะนั้น คอรนอ ก็เท่ากับ อ่าตัว L เป็นรูปตัว L นะครับ สอง นะครับ คูณห้าคูณเจ็ด อ่ะตัวนี้ก่อนสอง ห้าเป็น สิบ สิบคูณเจ็ดเป็นเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นคอรนอของเราคือ เจ็ดสิบครับ เราจะทำให้สิบตัวนี้แปลงร่างกลายเป็นเจ็ดสิบ ทำให้สิบสี่กลายเป็นเจ็ดสิบเหมือนกัน อ่าจัดการเลย นะครับเพราะฉะนั้นจากเศษสิบสามส่วนสิบ ลบเศษเก้าส่วน สิบสี่ นะครับ ก็จะได้เท่ากับยังไงครับ เศษสิบสามส่วน สิบ อ่าเราจะทำให้สิบนะกลายเป็นเจ็ดสิบต้องคูณเท่าไหร่ครับ คูณเจ็ด คูณเจ็ดล่างแล้วต้องคูณเจ็ดบนด้วยนะเดี๋ยวสิบสามนี้น้อยใจ ลบด้วย เศษเก้าส่วน สิบสี่อ่าทีนี้เราก็ต้องแปลงร่างสิบสี่ให้เป็นเจ็ดสิบโดยการคูณคูณเท่าไหร่ครับ อ่าคูณห้านะครับ ห้า สี่ ยี่สิบทดสอง ห้า หนึ่ง ห้าเป็นเจ็ดสิบอ่าถูกต้องคูณข้างล่างก็ต้องคูณข้างบนด้วยอ่าแล้วเราก็จัดการเลยนะครับตัวล่างแน่นอนกลายเป็น เจ็ดสิบแล้วลบด้วยตรงนี้ด้วย สิบสี่คูณห้าเป็นเจ็ดสิบอ่ะจัดการข้างบนเลย เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดทดสองเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบเอ็ด เก้าคูณห้าเป็นสี่สิบห้า นะครับเด็กๆอ่าจัดการเลยตัวส่วนเท่ากันแล้วก็คือ เจ็ดสิบ เก้าสิบเอ็ดลบ กับสี่สิบห้าได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ หนึ่ง หนึ่งลบห้าไม่ได้ไปยืมมาอ่ากลายเป็นสิบเอ็ดลบห้าเหลือ หกตัวนี้โดนยืมไป นะครับ โดนยืมไป เหลือแปดลบสี่เหลือ สี่ครับ ถูกไหมอ่าส่วนด้วยเจ็ดสิบครับเด็กๆอ่าเจ็ดสิบเรามาดูซิว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำยัง ยังไม่เป็น นะครับเพราะว่าตัวบนยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะตัวล่างก็ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะสามารถหาตัวไหนไป หารได้อีกก็ต้องหารครับใช้แม่อะไรครับอ่าเลขคู่ใช้แม่สอง ถูกไหมครับ สอง สองเป็นสี่ สอง สามเป็นหก อ่าครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบหรืออะไรครับเอาสองไปหาร สอง สามเป็นหก นะครับเจ็ดลบหกเหลือหนึ่ง สอง อ่า ก็ หมดแล้วนะครับไม่มีตัวไหนตัดกันได้แล้วเพราะว่ายี่สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะคำตอบของเราก็คือ ยี่สิบสามส่วนสามสิบห้านะครับอ่าอันนี้ เรียกว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอ่าเรียกว่าตัวเนี้ยเป็นเศษส่วนอย่างต่ำของสี่สิบหกส่วนเจ็ดสิบก็ตอบตัวนี้นะครับอ่ะไปดู ข้ออื่นๆนะครับไปดูครับเด็กๆอ่ะข้อนี้บ้างข้อนี้บ้าง เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองบวกเศษห้าส่วนเก้า อ่าเจออีกแล้วว่าทำไมครับ ส่วนไม่เท่ากันเพราะนั้นต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยการหา คอรอนอของตัวส่วน ของตัวส่วนก็คือสิบสอง แล้วก็อะไรครับ และเก้า ไปหามาสิบสองและเก้านี่มีคอรนอเท่าไหร่ อ่าสิบสองครับกับเก้าใช่แม่อะไรครับ แม่ สามครับ สาม สี่ สิบสอง สาม สาม เก้าเพราะฉะนั้น คอรอนอเท่ากับ สาม คูณ สี่คูณสาม อ่าจับตัวนี้ก็ได้ง่ายๆ สาม สี่ สิบสอง นะครับสิบสองคูณกับสาม สิบสอง สามเป็นสามสิบหกเพราะฉะนั้นคอรนอของเราคือ คือเท่าไหร่ครับ สามสิบหกครับ เราจะทำให้สิบสองเป็นสามสิบหกและเก้าเป็นสามสิบหก อ่าไปแปลงร่างมันเด็กๆเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสอง บวกด้วย เศษห้าส่วนเก้า นะครับอ่า จากการเลยสิบสองคูณแล้วได้สามสิบหก เก้าคูณแล้วได้สามสิบหกอ่านักเรียนครับ สิบสองคูณอะไรครับ สิบสอง สาม สามสิบหกข้างบนก็ต้องคูณสามด้วย บวกด้วย เศษห้าส่วนเก้า เก้าคูณแล้วได้สามสิบหกครับ เก้าคูณสี่ครับอ่าสุคูณต้องแม่นยำหน่อยนะครับ อ่า ก็ต้องคูณข้างบนด้วยจากการเลย แน่นอนข้างล่างคือ สามสิบหก เก้า สี่ สามสิบหกอันนี้เลขเก้านะครับ จากการข้างบน สิบเอ็ดคูณสามเป็น สามสิบสาม ห้า สี่เป็น ยี่สิบครับ อ่าส่วนเท่ากันแล้วส่วนคือ คืออะไรครับ ส่วนคือ สามสิบหกนะครับเราก็จับเศษมาทำไมกัน มาบวกกัน อ่าจับเศษมาบวกกันนะครับตัวล่างคือสามสิบหก อ่าบวกกันปุ๊บได้เท่าไหร่เอ่ยเด็กๆสามสิบสามบวกยี่สิบเป็น ห้าสิบสามส่วนด้วยสามสิบหกตอบยังครับเด็กๆยังไม่ตอบเพราะว่านี่คืออะไรครับเศษเกินยังทำให้เป็นรูปแบบอย่างง่ายได้เพราะฉะนั้นการทำให้เป็น อะไรครับรูปแบบอย่างง่ายก็คือทำให้เป็น จำนวนคะครับ การทำเป็นจำนวนคะก็คือเอาเศษ หารกับส่วนก็คือ สามสิบหก ถูกไหมครับ อ่าจะหารสั้นหรือหารยาวก็ได้ใครถนัดแบบไหน นะ อ่าถ้าถนัดแบบหารยาวก็จากการหารยาวไป นะครับถ้าถนัดแบบหารสั้นก็ จากการหารสั้นไปอ่านักเรียนได้กี่ครั้งครับได้หนึ่งครั้งเหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษเท่าไหร่ ก็เอาตัวนี้ลบกัน นะเอาห้าสิบสาม ลบกับสามสิบหก อ่ายืม นะยืม เป็นสิบสาม สิบสามลบหกเหลือเจ็ด สี่ลบสามเหลือหนึ่งเพราะฉะนั้นเศษเราคือ สิบเจ็ดครับเราก็จะตอบได้เป็นจำนวนคะก็คือหนึ่งอ่านี่จำนวนเต็มเศษก็คือสิบเจ็ด ส่วนคือตัวเดิมส่วนคือสามสิบหก เสร็จแล้วครับอันนี้คือรูปแบบอย่างง่ายก็คือการทำให้เศษเกินเป็น จำนวนคะเราก็ตอบ อ่านะเด็กๆไม่ยากเลยนะครับสำหรับ ตัวส่วนที่ไม่เท่ากัน นะครับ อ่าไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ นะครับ ตัวอย่างนี้ ยี่สิบเจ็ดส่วนสิบห้า ลบด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบอ่าตัวอย่างนี้ส่วนทำไมครับ ไม่เท่ากันอย่าเพิ่งลบนะครับ บางคนจับ ยี่สิบเจ็ดลบเจ็ด จับ สิบห้าลบสิบ ด้วยซ้ำไป ผิดนะครับ ไม่ถูกต้อง ต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน โดยการหา คอ ลอนอของตัวส่วนก็คือของ สิบห้า และอะไรครับ และ สิบ ครับอ่ะไปหาเลย สิบห้า แล้วก็ สิบ ใช้แม่อะไรครับ แม่ ห้า ครับ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง เป็น สิบ เพราะฉะนั้นคอรนอคือ อะไรครับ ห้า คูณ สาม แล้วก็คูณด้วย สอง นะครับคอรนออาจับตัวนี้คูณก่อนอ่ะง่ายๆเลย ห้า สอง เป็น สิบ คูณ สาม เป็น สามสิบ เพราะฉะนั้นคอรนอของเราคือเท่าไหร่ครับ สามสิบ ครับเด็กๆ เราจะทำให้ สิบห้า เป็น สามสิบ ทำให้ สิบ เป็น สามสิบ นะครับ จัดการเลย เพราะนั้นจาก ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบห้า นะครับ ลบด้วยเศษเจ็ดส่วน สิบ ก็จะกลายเป็น อ่า ยี่สิบเจ็ด ส่วน สิบห้า คูณอะไรครับ คูณอะไรถึงได้เท่ากับคอรนอคือ สามสิบ คูณ สอง ครับ คูณข้างล่างแล้วคูณข้างบนด้วย แล้วจึงไปลบ กับ เศษเจ็ดส่วนสิบ อ่ะ สิบ คูณอะไรครับ คูณ สาม ข้างบนก็ต้องคูณ สาม ด้วยนะครับ แบบนี้ ข้างล่างแน่นอนกลายเป็น สามสิบ อ่า สิบ คูณ สาม เป็น สามสิบ อ่ะ ข้างบนบ้าง สอง เจ็ด สิบสี่ นะ สี่ ทด หนึ่ง สอง สอง สี่ ทด หนึ่ง เป็น ห้าสิบสี่ ครับ อ่ะ ตัวนี้บ้าง เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนเท่ากันแล้วครับ จับเศษ นะ มาบวกมาลบกัน นะ ห้าสิบสี่ ลบกับ ยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนของเราคือ สามสิบ ครับ อ่ะ ลบกันได้ยังไงครับเด็กๆ สี่ลบหนึ่งเหลือ เหลือ สาม ห้าลบสองเหลือ สาม ส่วน สามสิบ อ่ะ เป็นเศษอะไรครับ เป็นเศษเกิน เป็นเศษเกินก็จับ ตัวเศษหารกับตัว ส่วนก็คือ สามสิบ อ่ะครูหารยาวบ้าง อ่ะ นักเรียนจะได้เข้าใจหลายๆวิธี สามสิบ หาร สามสิบสาม ได้กี่ครั้ง ได้ หนึ่งครั้งครับ ได้หนึ่งครั้งก็คือ สามสิบ พอลบกันก็เหลือเศษ เศษสามครับ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็แปลงร่างมันกลายเป็นจำนวนคละก็คือ หนึ่ง เศษ สาม ส่วน สามสิบ อ่า สามสิบ ก็คือส่วนคงเดิมไว้ อ่า จบยังครับ ยังไม่จบครับ เพราะว่าตัว ตัวเศษส่วนของเราสามารถทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ใช่แม่อะไรเอ่ย แม่อะไรครับ แม่ แม่สามครับสามหนึ่งสาม สามสิบเป็นสามสิบ ถูกไหมครับเด็กๆอ่าครูลบถูกนะสามลบหนึ่งเหลือสาม ห้าลบสองเหลือสามโอเคถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วน สิบ นะครับอ่านี่เราก็ เป็นรูปแบบอย่างง่ายแล้วเห็นไหมครับไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการบวกลบ เศษส่วนที่ตัวส่วนไม่เท่ากันเดี๋ยวเราลองไปสรุปกันนะครับเด็กๆครับไป นะครับสรุป สรุปนะครับ สรุป การบวกหรือการลบเศษส่วนมีด้วยกันสองกรณี กรณีแรกคือตัวส่วนเท่ากันกับกรณีสองตัวส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับเด็กๆถ้าตัวส่วนเท่ากันนะครับง่ายๆเลยนำเศษ นะครับกับเศษมาบวกหรือลบกันเลย โดยที่ตัวส่วนคงเดิม นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็หา ผลบวกหรือผลลบให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่าย คำว่ารูปแบบอย่างง่ายก็คืออาจจะอยู่ในรูปแบบของจำนวนคะหรือทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับอีกกรณีหนึ่ง ตัวส่วนที่ไม่เท่ากันคือต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน นะโดยเราอาจใช้วิธีการของ หาคอรนอของตัวส่วน เราก็ทำให้ส่วนเท่ากันแล้วก็สุดท้ายก็มาหาผลบวกหรือผลลบและทำให้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายคือจำนวนคะหรือเศษส่วนอย่างต่ำแค่นี้เองครับเด็กๆไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการบวกการลบเศษส่วนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครูปองนะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวมาพบกับคุณครูปองใหม่นะครับวันนี้ครูปองไปก่อนนะครับเด็กๆ